สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์ สิ่งที่คิดเอาไว้ รออยู่ หวังเอาไว้นานแสนนาน มาดูกันสิ ว่าจะถึงเวลาสุขสมหวังหรือยัง วันนี้เป็นมาดาม จะสุขสมหวังหรือยังไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ลิ้นพันกันอีกแล้ว อ่ะ หน้าสำรับมีโอกาส มีสิ่งที่ฟ้าฟ้าจะประทานมาให้ มีใครบางคนจะหยิบยื่นบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอย หรืออาจจะไม่ได้คาดคิดด้วยซ้ำว่าจะได้ ขยายก่อน แต่ต่อสู้ฟาดฟันมานานละโอ้โห เป็นเรื่องของโชคชะตา เป็นเรื่องของโชคลาภ คือถึงเวลาที่อะไรก็แล้วแต่ที่ทำเอาไว้ทั้งหลายที่ต่อสู้ฟาดฟัน นะ คือมีโชคอะมีโชค มีโชค เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากนัก อาจจะมีการถูกลิดรอน หรืออย่างเช่นบางคนอยากได้รถมือหนึ่ง แต่อาจจะได้รถมือสองที่เกรด เอ หน่อย อ่า สภาพก็ใช้ได้แหละ รู้ที่มาที่ไปอะไรแบบเนี้ย นะ บางคนมีพลขับด้วย อ่านะ จะทำการธุรกิจการค้าอะไร อยากจะมีหุ้นส่วนอะไร มีคนเป็นหุ้นเป็นส่วนที่ดีเข้ามาช่วยเหลือ ช่วงนี้เซนส์แม่น พยายามทำตัวอยู่ในที่มืด อย่าออกตัวกระโตกกระตากมากนักนะ พยายามไม่แบบไม่ใช่ว่าให้ปิดไฟมืดนะ ไม่ใช่ พยายามให้แบบ มีอะไรให้เงียบไว้ก่อน ให้มองให้ดูสถานการณ์ก่อน ให้ดูคนอื่นจากที่สว่าง นะ โอ้ตาน่ากลัวมาก อ่า อะไร ที่ถ้าสมมุติว่าสภาพจิตใจมันยังแย่อยู่ สภาพร่างกายยังแย่อยู่ หรือบางท่านบางรายอาจจะ เจ็บป่วย หรือประสบอุบัติเหตุเกี่ยวกับของมีคมก็ขึ้นเยอะเหลือเกิน นะ หรือลมในหูไม่เท่ากัน เพราะไพ่ขึ้นดาบคือธาตุลม ลมในหูอาจจะไม่เท่ากัน น้ำในหูไม่เท่ากันแบบ คงเคงคงเคงอะไรเงี้ย พักผ่อน พักผ่อนก่อน พักผ่อน ช่วงนี้ร่างกายดูสะบักสะบอม การเงินดูสะบักสะบอม การเงินจะต้องหมดไปกับเรื่องของสุขภาพของตัวเองและคนในครอบครัว อาจจะมีใครประสบอุบัติเหตุ นะคะ เกี่ยวกับขาด้านซ้ายด้วย ถึงขั้นหักเลยนะบางคนอะ อ่า พักผ่อน พักผ่อน อ่า พักผ่อนแล้วเดี๋ยวจะดีขึ้น เดี๋ยวจะดีขึ้นมันเหมือนกับว่ามันเป็นทุกขลาภ เป็นสิ่งที่เราทำมาก็จริง เป็นสิ่งที่เราต่อสู้แทบแย่ก็จริง แต่เป็นสิ่งที่ฟ้าประทานมาให้ด้วย ก็คือเหมือนอยู่ดีเป็น อ่า มีลาภลอยอ่ะ เป็นช่วงโอกาสที่ดวงขึ้น แต่พอดวงขึ้นก็มีทุกขลาภมาแทรก เนาะ แต่ไม่ได้ถึงขนาดกับหนักหนาอะไร คือถามว่าหนักหนามันก็หนักประมาณนึง ประมาณล้มหมอนนอนเสื่อแหละ นะ แต่หายได้ อาการจะดีขึ้นตามลำดับ จนกระทั่งหายดีเป็นปลิดทิ้ง นะ ไม่ว่าสภาพการเงินการงานสุขภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าไม่รู้ว่าสถานการณ์แต่ละคนเกิดขึ้นมันเป็นอะไร มันเกิดอะไรขึ้น พาหนะที่ใช้เดินทางตรวจเช็คให้ดีมีปัญหานะคะ มีปัญหาช่วงล่าง มีปัญหาช่วงล่าง อย่างสมมุติรถถ้าเกิดขับขับไปแล้วเกิดยางรถเป็นอะไรหรือเบรกมีปัญหา อะไรพวกนี้มันเกิดอุบัติเหตุใหญ่ได้นะคะ อาจจะต้องเสียเงินเยอะกับเรื่องของการซ่อมแซม ต่างๆนานา ทั้งพาหนะทั้งพาหนะที่ใช้ทำมาหากินหรือร้านรวงที่ใช้ทำมาหากินอะไรก็แล้วแต่ อาจจะต้องซ่อมเองด้วยบางทีอาจจะต้องทำเองเป็นคนมีฝีมือนะคะ ระวังอุบัติเหตุบริเวณหัวด้วยบริเวณศีรษะ นะ ต่อสู้เหนื่อยหน่อยหนักหน่อย ทำอะไรก็ดูจะเหมือนกับว่าต้องเด็ดเดี่ยวต้องโดดเดี่ยว เนาะไม่ค่อยมีใครช่วยเท่าไหร่ แต่ด้วยความที่เป็น The Magician ไพ่ The Magician ปรากฏขึ้นมา เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนที่รู้รอบด้าน เป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าพัฒนาต่อยอดได้ตลอดเวลา ไม่ตัน ไม่มีทาง เขาเรียกว่าฆ่าไม่ตายอะนะ สามารถชนะอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงรวมทั้งมีเรื่องของความโชคดีเกิดขึ้น The Sun ก็มา ราชินีถือถ้วยก็มา อะไรที่มัน มันเสียไป มันร่างกายมันแย่ มันอะไรไปนะ รักษาพักผ่อนสักหน่อย แล้วเดี๋ยวจะดีขึ้น อ่า เดี๋ยวจะดีขึ้น อะไรที่คิดที่หวังเอาไว้จะได้มาเพียงแต่อาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากนัก แต่ก็ยังได้ นะคะ แต่มันก็ต้องแลกด้วยความเหน็ดเหนื่อย อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนี่ต่อสู้เห็นไหมที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้ หน้าแมวกวักมาให้โชคละ มาให้โชค มีคนอยากจะมาขโมย มีคนอยากจะมาต่อสู้เอาชนะ ทำไง สู้เขาชนะ ชนะ ชนะได้ และอย่างที่บอกอาจจะได้ยานพาหนะอาจจะมีพลขับด้วย เนาะมีการได้เดินทางมีการได้ไปเที่ยวหรือได้พบรักต่างวัย อ่ามีคนคอยช่วยเหลือแหละนะมีมีมีหนทางที่จะไปไม่ว่าคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่ หุ้นส่วนดีหุ้นส่วนดีนะรักสามเศร้าก็ให้ระวังนิดนึงพยายามอยู่ในที่มืด นะพักผ่อนมากๆเพราะว่าเครียดเครียดด้วยมีสภาวะเครียดซึมเศร้า นะคะถ้ารู้สึกเห็นท่าไม่ดียังไงก็ไปปรึกษาคุณหมอนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเนี่ยระวังเรื่องอุบัติเหตุที่บอกว่าเกี่ยวกับขาหรืออาจจะเป็นการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ ออกไปข้างนอกกลางค่ำกลางคืนให้ระมัดระวัง พอพักผ่อนเสร็จ เดี๋ยวร่างกายจะกลับมาดี สมบูรณ์สุขภาพสมบูรณ์ความมั่นคงเกิดขึ้น ความสว่างไสวเกิดขึ้นการแก้ปัญหาเกิดขึ้น ทางออกของปัญหาเกิดขึ้น ได้รับของกำนัลของฝากได้รับทรัพย์สินที่จับต้องได้ นะคะมีความมั่นคงเกิดขึ้นผู้หญิงให้โชคนารีอุปถัมภ์ ยานพาหนะให้ดูให้ระมัดระวังโดยเฉพาะช่วงล่างเพราะว่าดาบเสียบเรืออยู่แล้วเรือ อ่าอยู่ในน้ำนะคะซึ่งเป็นเรือที่ก็ไม่ได้มีชูชีพไม่ได้มีอะไรเลยเพราะฉะนั้น ตรวจเช็คให้ดีแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ป้องกันอะไรไว้บ้างนะเดี๋ยวมันจะต้องเสียเงินซะเยอะแทนที่มันจะได้เงินซะเยอะที่บอกว่าให้ซ่อมเนี่ยอาจจะเป็นเกี่ยวกับร้านรวงหรืออะไรที่เกี่ยวกับการทำมาหากินของคุณด้วย นะเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำเงินให้คุณอาจจะทำให้คุณเสียเงินด้วยก็ได้นะคะ อ่าบางท่านอาจจะต้องทำเอง อาจจะต้องต่อสู้เองทุกอย่างเลย มันก็เหน็ดเหนื่อยมันก็เหน็ดเหนื่อยแต่มันเกือบสำเร็จแล้วแหละนะแล้วก็ระวังอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เกี่ยวกับบนศีรษะน่ะอาจจะปวดหัวไมเกรนหรือมีแผลไปเดินอะไรหัวอะไรฟาดอะไรหัวแตกอะไรอย่างนี้นะคะทำอะไรก็ต้องเด็ดเดี่ยวต่อสู้นะยืนหยัดแต่เป็นเมจิเชียน นะ ต่อให้มันจะล้มทั้งยืนขนาดไหนที่ผ่านมาโหให้ระวังหน่อยนะแนวกระดูกสันหลังนี่ของมีคม ให้ระวังมากหน่อยแนวกระดูกสันหลังอยากให้ระวังคุณพิชิตได้ทุกสิ่งทุกอย่างถึงมันแย่พิชิตได้หมดนะเหน็ดเหนื่อยขนาดไหน เหน็ดเหนื่อยขนาดไหนก็มีคนมา คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์และเด็กให้โชค ลูกหลานอาจจะให้โชคด้วยหรืออาจจะพบรักต่างวัยแถมยังเอาโชคลาภมาให้เสียอีก นะคะ มีภารกิจให้ทำมีภารกิจดีๆให้ทำและทำแล้วก็ยังได้รับความสำเร็จด้วยเป็นชิ้นเป็นอันอยู่ในมือแบบนี้ นะคะอย่างที่บอกขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะจ๊ะ